แกงส้มผักซึก และนี่ก็คือแม่ของผมในวัยเกษียณอายุ แม่บอกว่าเห็นยอดผักซึกมันสวยดี วันนี้เลยอยากจะกินแกงส้มผักซึก แล้วถ้าจะกินให้อร่อยมันก็ต้องเลือกคัดเอาแต่ยอดอ่อนๆ เอามาต้มน้ำร้อนล้างความขมขื่นออกไปสักหนึ่งรอบก่อน แล้ววันนี้เราก็จะใช้ปลาช่อนที่ต้มแล้วแคะเอาก้างออก จะได้กินอย่างสบายใจไร้กังวล เอาพริกแกงส้มพอประมาณใส่ลงไปในน้ำ ตามด้วยน้ำมะขามเปียก แล้วก็เนื้อปลาบดหยาบๆ ด้วยช้อนใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ใส่ผักซึกที่ลวกไว้เมื่อวานตามลงไป แล้วก็รอให้น้ำแกงเดือด แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว
อร่อย ไม่ขม
แกงส้มผักซึก